สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถ MG IM6 นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า60 3บานหลัง 50% นะครับเพราะบานหลังเป็นกระจกสีดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวนะครับ
และนี่นะครับคือ MG IM6 นะครับที่เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 60% 3บานหลัง 50% นะครับปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100% นะครับ3บานหลังเป็นกระจกสีนะครับเมื่อใส่ฟิล์ม 50% ก็จะดู เป็น private ขึ้นนะครับ เป็นส่วนตัวมากๆนะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างใน สดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ปกป้อง UV ได้ 100% นะครับตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ถึง 92% นะครับนี่คือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเดี๋ยวเราไปดูบานในกันนะครับ
และนี่นะครับคือบานในนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ3บานหน้า 60% นะครับนี่นะฮะ3บานหน้า 60% 3บานหน้า 60% 3บานหลัง 50% นะครับเพราะเป็นกระจกสีนะครับนี่นะฮะ ฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมได้ถึง 92% นะครับนี่นะฮะสำหรับฟิล์ม นะครับ เป็นความ private นะครับเป็นส่วนตัวนี่คือ Super Nano Ceramic นะครับ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะฮะ3บานหน้า60 3บานหลัง 50% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับหลังคาซันรูฟนะครับก็ 80% นะครับนี่นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันนะครับ สำหรับ MG IM6 นะครับคันสวยคันนี้นะครับ แล้วรถ MG IM6 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อทำการเสร็จนะครับเราจะข้ามไปที่คาแคร์ A Plus ครับเพื่อทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูแล้วมาจอดตากแดดตรงนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วอยากติดฟิล์มนะครับมีรถไฟฟ้าแล้วอยากติดฟิล์มควรติดดีๆทีเดียวครั้งแรกเลยนะครับเพราะหลังคาซันรูฟนะครับเขาจะเคลือบสารกัน UV ไว้เมื่อเรามาติดฟิล์มแล้วไม่ชอบแล้วลอกออกไล่ฝ้าที่อยู่ที่กระจกก็จะเสียไปเลยนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ